สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ประจำวันที่ สี่ นะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ วันนี้มาพบกันช่วงบ่ายนะครับพี่ เมื่อช่วงเที่ยงๆผมได้มีโอกาสไป เหมาพระที่บ้านมานะครับ ผมที่บ้านที่บ้านของคนที่รู้จักกันนี่แหละครับพี่ ไปเหมาพระเขามานะครับผม คือได้มาหลายรายการเลยนะครับ เอาพูดง่ายๆว่าได้มา เกือบพันองค์นะพี่นะ ได้มาเกือบพันองค์ ผมเหมายกบ้านมาเลยนะครับพี่ มีทั้งพระเก่าพระใหม่พระแท้พระอะไรแบบหลากหลายเลยนะครับ ตามที่พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผม แต่ผมอาจจะลงให้ไม่หมดนะพี่นะ จะลง หลาย อี พี เลยนะครับพี่ เพราะว่าอาจจะลง อี พี หนึ่งละห้าสิบองค์ หกสิบองค์ เจ็ดสิบองค์ ร้อยองค์ก็แล้วแต่ แต่ผมได้มาเป็นพันองค์เลยนะครับพี่ วันนี้มาเปิดในราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับ แบบจับต้องได้แบบสบายๆเลยพี่ๆท่านใดชอบนะครับ วันนี้มาเปิดในราคาองค์ละ สี่สิบ บาท หลักสิบเลยนะพี่นะ วันนี้ สี่สิบ บาทนะครับ เอาแบบไวๆเลยนะครับพี่ สี่สิบ บาททุกรายการ สามองค์ หนึ่งร้อย บาท องค์ละ สี่สิบ สามองค์ หนึ่งร้อย บาทนะครับ พี่ๆท่านใดปิดนะครับ ขออนุญาตนะครับ บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาท ปิดกี่องค์ก็ช่างนะครับ พี่ สิบ องค์ ยี่สิบ องค์ ผมขออนุญาตบวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะพี่นะ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยวันนี้ สี่สิบ บาททุกรายการนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะทยอยลงนะครับพี่ เพราะเยอะมาก ไม่ได้คัดไม่ได้เลยนะพี่นะ จับองค์ไหนได้ก็องค์นั้นเลยนะครับพี่ นี่ครับ บ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ ปีสองหกนะพี่นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพี่ ปีสองหก หลวงปู่เพชรรายการที่หนึ่งนะครับ รายการต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองส่วนมากผมจะไม่ค่อยรู้ที่นะครับพี่ ไม่ค่อยรู้ที่ ไม่ค่อยรู้ว่า อ่า เป็นพระอะไรด้วยซ้ำเลยนะพี่นะ พี่ๆท่านใดดูชอบทักมาได้เลยนะครับ นี่รายการที่สอง รายการต่อไปรายการที่สาม วัดขุนก้องนะครับ อ่านตามที่เขียนเลยนะพี่นะ นี่ครับ วัดขุนก้องนะครับ รายการที่สาม ปีสี่สามนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระ อธิการสุทัศน์นะครับ รายการที่สี่ นี่ครับ สี่สิบ บาทครับพี่ เหมือนได้ฟรีนะพี่นะ ราคานี้ ละองค์ต่อไปรายการที่ห้า <coughs> รายการที่ห้านะครับ หลวงพ่อโฮมนะครับ เหรียญหลวงพ่อโฮม รายการที่ห้า ปีสองเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หก เหรียญวัดแจ้งนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดแจ้งปราจีนบุรีนะครับ รายการที่หก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดเป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับผมหลวงพ่อพิงค์ รายการที่เจ็ดปีสองห้าสองศูนย์ รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปี่นะครับผมหลวงพ่อปี่เนื้ออันปาก้ารายการที่แปด ปีสองห้าสี่หกนะครับ รายการต่อไปรายการที่เก้านะครับรายการที่เก้าอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเปียกทองลงยา รายการที่เก้าเหรียญปีสามเก้านะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน นะครับรายการที่สิบ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นรูปภาพนะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับไม่ทราบที่นะครับผมรายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสาม ไม่ทราบที่นะครับพี่อาสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับรายการที่สิบสามลงยาขาว รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับเป็นรูปภาพหลวงปู่ชอบนะครับผม รายการที่สิบสี่จังหวัดเลยนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับนี่ครับรายการที่สิบห้า หลวงพ่อเพนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเป็นหลวงพ่อวินนะครับรายการที่สิบหกนะครับกรุงเทพมหานคร รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพระพุทธปฐมชัยนะครับพระพุทธปทุมชัย รายการที่สิบเจ็ดนะครับนครปฐมนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สิบแปด นะครับ รายการที่สิบแปด ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้าเป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ นะครับรายการที่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบ ปีสามหกนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อาจารย์ชัยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดปีสองหนึ่งนะครับจังหวัดสกลนคร รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญนางกวักไม่ทราบที่นะครับรายการที่ยี่สิบสองอ่านางกวักหลวงพ่อแพรนะครับสิงห์บุรีนะครับวัดพิกุลทอง รายการต่อไปนะครับ แปด เก้า สิบ ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์นะครับ เหรียญหลวงพ่อสิงห์นะครับปีสี่สิบรายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่ หลวงพ่อเปลี่ยนนะครับหลวงพ่อเปลี่ยนรายการที่ยี่สิบสี่รุ่นพิเศษปีสามเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อบำเพ็ญนะครับ รายการที่ยี่สิบห้า รายการอู้อุ้ยอ้าวหายไปไหนแล้วนี่ครับรายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหก เหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับวัดศาลาไก่ฟุบนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ไม่ทราบที่นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับปีสามเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นอ่า รูปภาพนะครับผมรายการที่ยี่สิบแปด นี่ครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบเก้า เป็นคล้ายๆรูปภาพพระธาตุพนมนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบนะครับรายการที่สามสิบ รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่ง หลวงพ่ออะไรกันเนี่ยหลวงพ่อ ทา ทาทิพย์นะครับ นี่ครับหลวงพ่อแนมด้านหลังเป็นหลวงพ่อแนมรายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระศรีวลีนะครับพี่พระศรีวลีรายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองนี่ครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ไม่ทราบปีนะครับพี่รายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับพระพุทธชินราช รายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ <coughs> ขอไปครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ จังหวัดสระบุรีรายการที่สามสิบสี่รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่หินนะครับ รายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรัตนะครับรายการที่สามสิบหกปีสามศูนย์ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับเป็นองค์จตุคามรามเทพเป็นเนื้อตะกั่วนะครับรายการที่สามสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปด หลวงพ่อศรีนะครับรุ่นสามรายการที่สามสิบแปดปีสี่สิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะครับ พระประหลัดสะอาดนะครับรายการที่สามสิบเก้า ปีสองแปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับรายการที่สี่สิบอันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ รายการที่สี่สิบรูปหล่อลอยองค์นะครับรุ่นหนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ด จังหวัดพิจิตรนะครับพี่ปีสองเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะครับรายการที่สี่สิบสองหลวงพ่อสุดนะครับผมหลวงพ่อสุด รายการที่สี่สิบสอง วัดลำเหยนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะครับรายการที่สี่สิบสามไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับไม่ทราบที่นะครับพี่ หลวงพ่อห้าพี่น้องนะครับรายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะครับรายการที่สี่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะครับเป็นพระอ่าพระรัตนะนะครับรายการที่สี่สิบหก รายอ่าพระพระแก้วมรกตนะครับพระแก้วมรกตรายการที่สี่สิบหกรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเจ็ด เป็นแผ่นตะกรุดไม่ทราบที่นะครับรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปด เป็นหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อทองนะครับ อันนี้ด้านหลัง เป็นพ่อหล่อเก้ากับพระราชินีนะครับ รายการที่สี่สิบแปดรายการต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะครับ หลวงพ่อเนนคำวัดพนมเนนดำหรือเนนคำนี่แหละครับนี่ครับรายการที่สี่สิบเก้ารายการต่อไปรายการที่ห้าสิบหลวงพ่อเคลือบนะครับ รายการที่ห้าสิบนะครับผมหลวงพ่อเคลือบจังหวัดอุทัย รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับไม่ทราบที่นะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ด วัดอาหลวงปู่นาคนะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ด วัดสวนส้ม รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะครับ รายการที่ห้าสิบสองนะครับรายการนี้นะครับจังหวัดเชียงรายนะครับวัดป่างิ้วนะครับรายการที่ห้าสิบสอง รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสามหลวงพ่อแก้วนะครับ รายการที่ห้าสิบสาม ปีสองแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบสี่ รายการที่ห้าสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ชัชวาล นะครับ รายการที่ห้าสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า รายการที่ห้าสิบห้านะครับ หลวงพ่อจินนะครับรายการต่อไปรายการที่ห้าสิบหก รายการที่ห้าสิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อ ชันโทนะครับรายการที่ห้าสิบหก อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับวัดใหม่บางคล้านะครับรายการที่ห้าสิบหก รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับหลวงปู่ขาวนะครับ กายสิทธิ์ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า เจ็ดอ่ารายการที่ห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าห้าสิบเจ็ดนะครับรายการนี้รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบแปด รายการที่ห้าสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อหล่อนะครับเนื้ออันปากการายการที่ห้าสิบเก้านะครับจังหวัดอ่างทองนะครับ รายการต่อไปรายการที่หกสิบ รายการที่หกสิบนะครับพระครูวิบูลย์นะครับรายการที่หกสิบ วัดหนองหวายนะครับรุ่นหนึ่ง รายการต่อไปนะครับรายการที่หกสิบเอ็ดนะครับไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่หกสิบเอ็ดนะครับวัดไก่เคียนะครับรายการที่หกสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่หกสิบสองนะครับรายการที่หกสิบสองเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมนะพี่นะ รายการที่หกสิบสอง สักครู่นะครับพี่ อ่านี่ครับ หลวงปู่สิมนะครับหลวงปู่สิม ปีสองศูนย์รายการที่หกสิบสอง รายการต่อไปนะครับรายการที่หกสิบสาม รายการที่หกสิบสามเป็นสาลิกานะครับพี่ไม่ทราบที่รายการที่หกสิบสาม รายการต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน รายการที่หกสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่หกสิบห้านะครับ วัดเขาตะเขานะครับพี่นี่ครับรายการที่หกสิบห้า รายการต่อไปรายการที่หกสิบหกนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รายการที่หกสิบหก รายการต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อบุญชูนะครับ รายการที่หกสิบเจ็ดนะครับปีสามห้า รายการต่อไปรายการที่หกสิบแปด รายการที่หกสิบแปดไม่ทราบที่นะครับ ปีสามเก้ารายการที่หกสิบแปด รายการต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับ รายการที่หกสิบเก้า ปีสามแปด รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบนะครับเป็นนางกวักลงยานะครับ รายการที่เจ็ดสิบนะครับไม่ทราบที่ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อโตนะครับ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับรายการที่เจ็ดสิบสอง รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะครับไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่เจ็ดสิบสาม รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะครับ พระราชมงคลมุนีนะครับ รายการที่เจ็ดสิบสี่จังหวัดอ่างทอง รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้าเป็นแหวนนางกวักนะครับพี่แหวนนางกวักรายการที่เจ็ดสิบห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับเป็นพระศรีวลีนะครับ รายการที่เจ็ดสิบหก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด พ่อท่านคล้ายนะครับรายการที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ปีสองห้าห้าแปดวัดศิลา รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับผมเหรียญพระพุทธชินราชนะครับรายการที่เจ็ดสิบเก้าด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดสิบนะครับรายการที่แปดสิบเป็นเหรียญอา ฉลองเกษมหลวงพ่อลานะครับรายการที่แปดสิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ด วัดตะลุงเหนือนะครับรายการที่แปดสิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดสิบสองนะครับ รายการที่แปดสิบสอง พระไพลีพินาศนะครับเนื้อตะกั่วปีสามหกนะครับรายการที่แปดสิบสองรายการต่อไปรายการที่แปดสิบสามนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับรายการที่แปดสิบสาม รายการต่อไปรายการที่แปดสิบสี่ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับรายการที่แปดสิบสี่นะครับปีสองห้าสองเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดสิบห้า รายการที่แปดสิบห้านะครับพระครูบุญลักษณ์นะครับผมรายการที่แปดสิบห้า รายการต่อไปรายการที่แปดสิบหก ไม่ทราบที่นะครับรายการที่แปดสิบหกนะครับเอาจังหวัดขอนแก่นนะครับรายการต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ด หลวงพ่อเสงี่ยมนะครับรายการที่แปดสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่แปดสิบแปด รายการที่แปดสิบแปดนะครับ <coughs> รายการต่อไปรายการที่แปดสิบเก้า นะครับรายการที่แปดสิบเก้า จังหวัดสุโขทัยนะครับพี่รายการที่แปดสิบเก้า หลวงพ่อธรรมจักร รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบนะครับหลวงพ่อหอมนะครับ เหรียญหลวงพ่อหอมรายการที่เก้าสิบจังหวัดปทุมธานีนะครับ รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ด รายการที่เก้าสิบเอ็ดนะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบสอง หลวงปู่แย้มนะครับเหรียญหลวงปู่แย้มรายการที่เก้าสิบสองนะครับจังหวัดเพชรบุรี รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบสามหลวงพ่อเพชรนะครับ รายการที่เก้าสิบสาม จังหวัดพิษณุโลก รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบสี่นะครับโอ้ย รายการที่เก้าสิบสี่นะครับนี่ครับ รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบห้า หลวงปู่คล่ำนะครับรายการที่เก้าสิบห้า จังหวัดระยอง รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบหกเป็นพระพุทธชินราช รายการที่เก้าสิบหก รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ หลวงพ่อทันใจปากแดงนะครับรายการที่เก้าสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบแปด หลวงพ่อตวนนะครับเหรียญหลวงพ่อตวนรายการที่เก้าสิบแปดจังหวัดสุโขทัยนะครับ รายการต่อไปรายการที่เก้าสิบเก้า รายการที่เก้าสิบเก้านะครับปีสามแปด รายการต่อไปรายการที่หนึ่งร้อยนะครับรายการที่หนึ่งร้อย รายการต่อไปรายการที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับหลวงพ่อล่านะครับหลวงพ่อล่า รายการที่หนึ่งร้อยหนึ่งจังหวัดสุโขทัย รายการต่อไปรายการที่หนึ่งร้อยสอง รายการที่หนึ่งร้อยสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่หนึ่งร้อยสาม ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่หนึ่งร้อยสามนะครับรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้ หนึ่งร้อยสามรายการนะครับพี่วันนี้หลักสิบ สี่สิบบาททุกรายการปิดกี่องค์ก็ช่างผมขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่องค์ละสี่สิบ สามองค์ร้อยนะพี่นะองค์ละสี่สิบบาทสามองค์ร้อยมาครับมาแบ่งปันให้พี่ๆเลยวันนี้นะครับทั้งพระ เก่าพระใหม่พระแท้ตามพี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้เลย สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า นะครับหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมกันจบจนจบคลิปนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ